เมื่อวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มูลนิธิอโศกมุนีแสงธรรม อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ประธานกล่าวเปิดงานในพิธี ท่านพลโทวิชิต วงศ์สัง หกนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกา กราบสักการะบูชาพระพุทธเจ้า และร่วมทำบุญต่างๆตามจิตศรัทธา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีทำบุญตักบาตรถวายบูชาแด่พระรัตนตรัย แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตั้งขบวนพานพุ่มดอกไม้สดบริเวณลานกลางแจ้ง แปดนาฬิกาสี่สิบห้าถึง เก้านาฬิกาสิบห้านาที เคลื่อนขบวนสู่สถูปเจดีย์ที่สี่ และเวียนเทียนรอบพระสถูปเจดีย์สามรอบ เก้านาฬิกาสิบห้าถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที พิธีถวายพระพรชัยมงคล ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย มัคคนายกนำกล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัย และบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ประธานในพิธีวางพานพุ่มทองพานพุ่มเงิน และเปิดกรวยถวายราชสักการะ หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประธานในพิธีกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เก้านาฬิกาสี่สิบห้าถึง สิบนาฬิกา พิธีเปิดงานวิสาขบูชา รวมศรัทธาชาวพุทธอาเซียน ประธานจัดงานกล่าวรายงานต่อประธานในพิธี ประธานในพิธีกล่าวเปิดงานวิสาขบูชา รวมศรัทธาชาวพุทธอาเซียน
สาธุเถระ
สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ขอน้อมบูชาคุณปัญญาบารมีของพระอาจารย์ศรีปทุมแก้ว
พิธีถวายพานบายสีขี้ผึ้ง
ขอแสดงความเคารพ
และพานพุ่มดอกไม้สด สักการะบูชาพระรัตนตรัย พานบายสีทำด้วยขี้ผึ้งแท้ พร้อมด้วยสัญลักษณ์ธรรมจักร ทำด้วยขี้ผึ้งแท้จากประเทศสปป.ลาว
สาธุเถระ
ผู้แทนจากสปป.ลาว กล่าวความเป็นมาของการจัดทำบายสีขี้ผึ้ง
ขอน้อมบูชาคุณปัญญาบารมีของพระอาจารย์ศรีปทุมแก้ว
ผู้แทนกล่าวคำถวายพานบายสีขี้ผึ้ง
ขอแสดงความเคารพท่านพลโทวิสิทธิ์
ผู้แทนถวายพานบายสีขี้ผึ้ง
วงศักดิ์อย่างสูง
ผู้แทนนำกล่าวคำถวายพานพุ่มดอกไม้สด
ที่ให้เกียรติมาร่วมในวันบุญ วิสาขาบูชา
นิมนต์พระสงฆ์
รวมศรัทธาชาวพุทธอาเซียนวันนี้
ถวายพานพุ่มดอกไม้สด เชิญประธานในพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้สด เชิญประธานจัดงาน ผู้มีเกียรติกรรมการมูลนิธิ และคณะญาติธรรมถวายพานพุ่มดอกไม้ ผู้แทนนำกล่าวคำอุทิศบุญกุศล สิบนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที พิธีถวายโภชนาอาหารสักการบูชาพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ ผู้แทนจุดเทียนโตกข้าวพระ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายโภชนาอาหาร อาสาสมัครชายผู้แทน ยกขันโตกโภชนาอาหารถวายพระพุทธเจ้า ผู้แทนนำถวาย กล่าวคำอุทิศบุญกุศล สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ แขกผู้มีเกียรติและคณะญาติธรรมร่วมรับประทานอาหารกลางวัน กิจกรรมภาคบ่าย สิบสองนาฬิกาสามสิบถึง สิบสามนาฬิกา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีอาเซียนครั้งที่สอง ประกอบพิธีธรรมเวียนเทียนรอบพระสถูปเจดีย์สามรอบ ถือต้นผ้าป่า มัคคทายก นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและอาราธนาธรรม พระสงฆ์แสดงปาฐกถาธรรม เรื่องอานิสงส์ของการทอดผ้าป่าสามัคคี ผู้เข้าร่วมพิธีกรวดน้ำรับพร ผู้แทนพระสงฆ์กล่าวคำอุปโลกทาน แจกของที่ระลึก สำหรับวันวิสาขบูชาวันบุญวันนี้นะคะ ก็ได้จบไปด้วยดีนะคะ แองจี้ก็ขอส่งบุญส่งกุศลไปแด่ชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ สำหรับปีหน้าอย่าลืมนะคะ มาร่วมทำบุญร่วมกันในวันวิสาขบูชานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอทราบชื่อนะคะคุณพี่อะไรนะคะ
ค่ะ ชื่อจิราพร นามสกุลชัยอินทร์ค่ะ
ค่ะตำแหน่งในที่นี่ที่วัด
ค่ะ ที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วตัวพี่ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครดูแลสถานที่แห่งนี้นะคะ ออยู่ที่นี่มา แปดปี
นานมาก
ค่ะ แปดปีค่ะ ก็ได้มาศึกษาพระธรรมคำสอนที่นี่นะคะ ซึ่งสอนโดยพ่ออาจารย์สินทบสวงแก้ว แล้วก็ท่านผอ.อนงค์ปัจจธงค่ะ
ค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยเท่ากับเป็นผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งสถานที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็ให้พวกเรา ชาวพุทธที่สนใจพุทธศาสนาได้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ที่นี่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสายบุญโดยแท้เลยนะคะ แล้วก็ได้อะไรจากงานนี้บ้างคะ
ค่ะ
ในวันวิสาขบูชา
วันวิสาขบูชาครั้งนี้ก็ต้องขอ อนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะคะ ชาวพุทธรวมทั้งคณะลูกศิษย์ของ ครูบาอาจารย์ที่นี่ได้ไปบอกบุญให้ญาติพี่น้องนะคะ คนรู้จักได้เข้ามาร่วมทำบุญ ก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้ช่วยกันทำหน้าที่พุทธศาสนิกชน รักษา วันสำคัญที่เป็นประเพณีของพุทธศาสนาไว้ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะเอ่อไม่ทราบว่าเอ่อคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ แล้วมาจากไหนคะ
คุณพี่ชื่อกิ่งทองค่ะ มาจากลำพูนค่ะ
อ๋อ เป็นคนลำพูนนะ
เจ้าเป็นคนลำพูนนะเจ้า
ค่ะ แล้ววันนี้มาร่วมบุญนะคะ
เจ้า
แล้วก็ได้อะไรบ้างคะวันเนี้ย
วันนี้ ในความ บุญของทางเหนือนะคะ ก็คือหนึ่งวันวิสาขบูชา ทุกคนอาจจะมารวมกันที่ สถูปที่พระอรหันต์ยี่สิบสี่กู่เนี่ยนะคะ แล้วก็มาร่วมกันจัดผู้พานพุ่มดอกไม้ และมาทำถวาย ขันโตกขันข้าว แล้วก็ทำโรงทานถวายของ ให้กับญาติธรรมทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับผม ผมชัดชัยชัยวุฒิครับ วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานวิสาขบูชาที่ดอยไซครับ ก็ได้มาช่วยถ่ายรูปแล้วก็ได้มาช่วยเรื่องดนตรีฆ้องกลองนะครับผมก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ เราเราก็ช่วยได้ และเราก็อยากให้สิ่งเหล่านี้ เป็นสื่อหนึ่งที่จะช่วยให้คนชื่นอกชื่นใจในการได้มาทำบุญวันวิสาขบูชา แล้วก็ยิ่งดีใจมากๆเลยที่เห็นพี่ป้าน้าอาที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ โดยเฉพาะคุณยายอายุมากแล้วก็วันนี้แข็งแรงเป็นพิเศษลูกก็ดีใจนะครับ ที่ยายได้มาทำบุญด้วยกันวันนี้ ก็หวังว่างานวิสาขบูชาในปีนี้ก็จะได้เป็นบุญให้ทุกท่านได้ชื่นใจได้มีความสุข กับการได้ทำบุญถวายเป็นพุทธบูชาในวันนี้ครับ
สบายดีเจ้า ข้าพเจ้ามาจากสปปลาว ที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์สินทบทรงแก้ว ได้มาศึกษาปฏิบัติธรรมอยู่ที่ดอยไซแห่งนี้ก็เป็นเวลาเกือบสิบปีแล้วเนาะ แล้วก็มีพ่อพ่อแม่แม่หลายคนที่มาร่วมกันนี่เนี่ยคือพวกเรามามื้อนี้เห็นอยู่ในบายสีอ่านพึ่งที่เราทำกันมาถวายนิบูชานี่เนาะ หลังนั้นล่ะพออาจารย์สินทบทรงแก้ว สอนให้พวกเรานี่ดับทุกข์ได้พวกเราเฮียนอยู่นี่แล้ว อันนี้คือเป็นโรงเรียนหลังเขาก็เอาไปปฏิบัติอยู่สปปลาวเนาะคือข้าพเจ้านี่ขับไปมาหลายบอนจังสันละก็ลูกศิษย์ของพระอาจารย์สินทบทรงแก้วเป็นคนลาวก็เกือบห้าร้อยคนนะมาฝึกฝนปฏิบัติตนเองอยู่นี่หลักดับทุกข์ได้จริง ดังนั้นล่ะพวกเราจะคอยมีศรัทธาอย่างแห้งกล้าบ่มีบ่อนเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว ที่จะไปบ่อนอื่น พวกข้าพเจ้าจะคอยมานี่ตลอด มีงานบุญใหญ่ๆก็มาบ่มีพวกข้าพเจ้าก็ได้มา มาเรื่อยๆมาปฏิบัตินำเอาความรู้นี่ไปฝึกฝนตนเองเพื่อให้ดับทุกข์ได้ในศาสตร์นี้เป็นศาสตร์สุดท้ายของพวกข้าพเจ้า